ไม่ล้างหน้าเลย ไม่
เอาพี่เอาเธอ ไอ้นี่ไปถึงห้อยมาก็
เที่ยวเชียงรายมา ถ่ายรูป ไม่ไปดูหิ่งห้อยนะอย่างเงี้ยล่ะ เราจะไปดูไม่เห็นห้อย เราต้องไปหน้าฝน
ลึกนะ เราไม่ถึงงาน
เออเหมือนกัน
แล้วจ้ะ
ได้
เขียน
วางลอง
เดี๋ยว ลูกแม่ก็แบบ
วันนี้มาที่อะไรนะ Bangkok Sea View
Bangkok Sea View
นะครับ Bangkok Sea View
ชมวิว ทะเลกรุงเทพ
วันเกิด คุณปูนี่คุณย่ามาราธอนมาถึงนี่แล้วครับ
จ้า เป็นคุณตา
ไม่เอาเหรอ
เท้าผายเลย
ด้วย
นะครับ ทักทายหน่อยดิ นี่อะไรอธิบายหน่อย
ยำชะคราม
ยำชักคราม
กุ้งสด ใส่กะทิ
เป็นผักประเภทไหนครับ
หอมซอย
เป็นผักประเภทไหนครับ
น้ำไก่ค่ะ
เชื่อว่าวันนี้จะอร่อยค่ะ
อร่อย
หน้า
มิสเตอร์บอสซี่มิสเตอร์บอส
มิสเตอร์บัสซี่นะ
หากินไปแล้ว
กำลังเพลินการกินอาหาร
นี่ครับ
นี่ปลากระพงทอดราดน้ำปลาใช่ไหม
นี่
ใช่ อร่อยเชื่อว่าจะอร่อย
อร่อย อร่อยโอ้โหยืนยันว่าอร่อยนะ
อร่อย
ไม่เป็นไรค่ะพี่จอนวางตรงนั้น
ไม่เป็นไรครับกินแล้ว
ไว้ตรงนั้นละค่ะเดี๋ยวค่อยให้น้องจีน่า
อ่ะ น้องบอสเอาเนี่ยออก
อันนี้คนละเมนูกัน
เดี๋ยวสลับกัน
เหมือนกันใช่เดี๋ยวจะ
ตอนหน้า
คราวนี้เรามาดูบรรยากาศรอบๆรอบ
กินเร็ว
เอาไทย
ๆนี่
นางจะซื้อกล้องแบบนั้นน่ะ ได้ลงไปในนั้นน่ะ
ก็นี่ไง
นี่ไงนี่ก็ได้
เหรอ
ถ่ายได้ทั้งรูปและถ่ายได้ทั้งคลิป
หน้าเหรอ
แล้วพูดได้ลงไปในนั้นนะ
แล้วนี่ถ่ายวิดีโออยู่นี่ไง
อ๋อต้องพี่เล็ก
ได้ลูก ไม่ต้องตักให้นะ
ที่ลุงเลยบอกใช่ไหมต้องเนี้ย
อุจจาระ
อ๋อ
เอาแต่เอาซอสไหมคะ
อุ้ยเกาะพิทักษ์ที่น่าไปโหนอนในทะเลมีบ้านยื่นไปทะเลอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็
เกาะพิทักษ์มันเป็น ชายทะเลเลยใช่ไหมมันยาวไปเท่าที่จำได้
นั่งเรือไปขากลับเดิน
เออ
น้ำมันลง
มาแล้วเหรอจ้าสาวสวย ไปไหนเห็นเปล่านั่นแล้วอาเทนไทย
เค้กอ่ะ
คำสุดท้ายแล้วโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะเก่งมากเลย
น่ะ
Happy birthday to you.
ไม่ใช่ อีกแล้วอีกแล้วประจำเลย
จีน่า ตัดด้วยกันตัดด้วยกัน
แต่ด้วยกันแล้วช่วยกันเลย
ชึบ
ตัดลงแล้วกูเลย
หันหน้าออกมาโอเคออกมา หันหน้าเอาตัวหนังสือออกมาลูกมา โอเค
โอ้ย มันโดนมา
ถ่ายรูปคู่กับคุณแม่ไหมคะ
เลิกเลิก นี่เขาไม่ยอมนะ
ถ่ายรูป
เอาคนเดียว
ถ่ายรูปคู่ให้เขาหน่อย
ไอ้คนเดียว
อ๋อเอาสิ
ถ่ายรูปคู่
เอาสิ
ถ่ายรูปคู่
จับนะ
แรงไม่ได้เอียง ช่วยกันเกรงตรงตัว
ไม่ได้กลัวกลัวไอ้ตัว
เอียงได้ห้ามไหลน้อย
ค่ะ
ไหลต้องไปกองด้านนี้ยุ่ง